เอาละสิทุกคนวันนี้นะคะ พี่ตงตงเขาก็ออกมาทำคลิปค่ะ แถมยังโพสต์ใน ไอ จี เป็นทางการอีกด้วยนะ ก็ออกมาโพสต์คลิปเตือนคุณหนูเบสนั่นเองนะ โอ้โห บอกได้เลยว่าหวงหนักมากจริงๆนะคะพี่ตงตง แต่ยังไงแอดก็เข้าใจนะ เพราะว่ารักมากก็หวงมากกันเนาะ
งานเต้นก็มานะครับ อื้อหือโอ้โห อย่าเยอะนะ คุณหนูนะ อย่าให้ผมต้องขึ้นนะ เข้าใจไหม เข้าใจไหม เดี๋ยวคุณหนูจะโดนนะครับ
คุณพี่ตงตงเนี่ยเขาก็โพสต์คลิปพร้อมกับคำเตือนนะคะว่าคุณหนูระวังตัวเอาไว้นะ พร้อมกับแท็กให้กับเบสคำสิงนะคะ แล้วก็ส่วนคุณหนูเบสเนี่ยเขาก็น่ารักมากเลยนะ รีบตอบกลับคุณพี่ทันทีเลยค่ะ บอกว่าฮ่าฮ่าหนูถ่าย YouTube อยู่ คู่นี้เขาน่ารักมากๆเลยนะคะ ส่วนคุณพี่ตงตงเนี่ยก็แกล้งน้องแกล้งน้องได้ตลอดเวลาจริงๆค่ะแต่ อ่ะถึงแม้ว่าพี่ตงตงเนี่ยเขาจะแกล้งคุณหนู หรือจะแกล้งหนักแค่ไหนยังไงนะ บอกได้เลยว่าคุณหนูเบสเนี่ยเขาไม่มีกลัวหรอกค่ะ <laughs> แถมยังท้าทายอำนาจมืดของพี่ตงตงตลอดเวลาอีกด้วยนะ ดูอย่างคลิปนี้เลยค่ะ พร้อมกับโพสต์ลงใน ไอ จี อีกด้วยนะคะ เป็นโพสต์รูปภาพชุดนี้เลยนะ ก็มีแคปชั่นอีกด้วยบอกว่าคิดแคปชั่นไม่ออกรออ่านคอมเมนต์ละกันพร้อมกับรูปหัวใจนะคะ ส่วนพี่ตงตงเขาก็โพสต์กลับทันทีเลยค่ะ เป็นลูกไฟนั่นเองนะ และน้องเบสนะคะ ก็โพสต์กลับทันทีเช่นกันค่ะ เป็นรูปหัวใจค่ะ บอกเลยว่าคู่นี้ไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆเลยนะคะ แต่ก็น่ารักเนาะ แล้วก็มีโมเมนต์หวานๆส่งให้ เอฟ ซี ตลอดเวลาอีกด้วยนะ ไม่ใช่มีแค่แบบ ขิงกันไปขิงกันมานะคะทุกคน ส่วนรูปนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะ เป็นงานคู่ที่น้องมาสปอยว่าให้รอดูให้รอติดตามนั่นเองนะ บอกเลยโอ้โห รูปเนี้ยทั้งสวยทั้งหล่อทั้งคู่จริงๆค่ะ ส่วนความขี้แกล้งของพี่ตงตงนั้นก็ยืนยันด้วยคลิปนี้เลยค่ะทุกคน
เข้าใจไหมเนี่ยที่บอก
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you.